สบายดีพบกับข้าพเจ้าอีกแล้ว คิดปากลายเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้ามาแบบว่า ปลูกฮ้อเจ้าบ้านนะทุกคนรถอยู่ลุ่มเนาะรถฟอร์ดเฮาอยู่ลุ่มเนาะมื้อนี้เฮามาบรรยากาศแดดนิดนึงเนาะนี่กำลังดังไฟกำลังปิ้งเป็ดเนาะนี่คือพ่อลุงก็ได้เนาะสาวหมวกปันหัวเบ้าหน่อยก็ได้เนาะเฮ้ย <laughs> กูเบ้าหน่อยเนาะสิบสี่ สิบห้าเด้
ยิ้มเลยว่าเว้ย
แล้วมาดาวเด้อ <laughs> ญาติมันแล้ว <laughs> กำลังดังไฟสิปิ้งเป็ดเห็นว่าปิ้งที่
เออปิ้งปิ้ง
โอ้ปิ้งนี่คักเอาแล้วเอออันนี้อีกคนนึงเนาะ ดังไฟ อันนี้ก็อยู่ข้างบ้านนี่แหละ เฮ็ดแล้วก็ต่างมาปิ้งเป็ด ปิ้งเป็ดปิ้งไก่ท่านบรรยากาศแดดร้อนๆร้อนๆก็จิบไปนำเนาะจึงเย็นเนาะ <laughs> บ่ยอมพ่อลุงเพิ่นเนาะจิบไปนำเพิ่นว่า โอเคทุกคนนี่กำลังเอาหม้อใส่เนาะเพราะว่าข้างหม้อเพราะว่าจะต้มน้ำลวกเป็ดเนาะต้มมันฟดๆแล้วเราจะนี่ก็คือหยังหัวสิไข่หยังแด ผักหอมปลาร้าปลาแดกเนาะเกลือแป้งนัวครบสูตรเนาะฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้เมียง มักนาว ฝั่งนี้มีมักนาวมีข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวบ่คั่วเนาะ แล้วก็มีกระเทียมหอมแดง นี่ก็หอมแดงหัวนั่นก็บ้านอื่นนั่นก็ผักบัว ใส่จากหัวเสือแล้ว ต้มน้ำร้อนแล้วมันลวก ลวกคนมาเนี่ย นี่นะ นี่เป็นธรรมชาติเนาะเป็นเราเลี้ยงเอาเนาะ ปีแล้วเนาะ เผาไปเลยนะเบิ่งในกล่องเลยซ้ำเบิ่งคือคือตัวน้อยๆวะ <laughs> แต่เบิ่งตัวจริงก็บักใหญ่เนี่ยโอ้สามโลปลายนะฮอดบ่ฮอดลูกตำเครื่องเอือบเนาะเครื่องเอือบกับโคกบ่ได้มา จำเป็นตำสุขวยตำสุขวยเนาะน้ำตาลอู้ยเป็ดเนาะ เพิ่นบ่คั่วเรียบร้อยแล้วเราก็จัดไปทุกคนเนาะอันนี้เสียบเฮาเหือซ่าเนาะเสียบเนี่ย อันนี้เครื่องปรุงของเฮาแหละเกลือแป้งนัวปลาแดกก็มีอู้ปลาแดกเนาะ ปลาแดกเกลือแป้งนัวผักหอมเลย ผักหอมเหมือนกันนี่คือขามันทุกคน อู้ขามันใหญ่เลย
มือนี่แล้ว
เอาเอามือคนเลยนะครับอันนี้อันนี้ปลาร้าใส่
ไปไป
ปลาร้าเขาเรียกบอกว่าไผ่ได้ปลาแดก เซมาทุกคน
อันนี้ลูกเลยมาให้ ต้องเมา
เรื่องนี้เนาะคือเราคันนี้เนาะคันนี้เราจะไปตีเนาะ ไฟหอมเนาะไฟเฮา ไฟหอมเนาะ ไฟหอมเนาะ
เบิ่งใส่เจ้าจับก่อนใส่เจ้าจับก่อน
ดัง
จับนิดก่อน
ก็เฮาสิ
จับนิดก่อน
เต้ามันมัน
ค่อยเฮ็ดก่อน
บ่ได้บ่มีท่านนี้
เออ เออเราจะเอา ลงอีกนิดนึง มาต่ออีกนิดนึงแล้วใช่ไหมก็จะไปตีตี ขึ้นมา นี่คือปิ้งเป็ดของเราเนาะดัง ปุ้มยัง
อืม
ไปอีกกันเอาปีกไปกันเด้อ
มันน่าภูมิใจ
ปึ๊บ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 เนี่ยเอาปีกไปเนาะให้เพิ่นปีกเนาะว่านี่ปีกจัดไป
ยังบ่แห้งก็
โอ้มันบ่นะคนบ่บ่แห้งครับบ่นี่เนาะอีกนี่สามสี่ปีกใส่นี่ว่าตัวนี้ ข้างในตา
ถูกไหม
นี่ปีกข้างในมันนะทุกคนเนาะ โอ้เถอะหาหกปีกเนาะตัวแห้งเนาะอู้นี่คือตับมันนะทุกคนอันนี้คือไซส์คือตีนมันเนาะใส่ลงไป เอาไปใส่อีกแล้วเนี่ย นี่นะจับไปเลยนะเอาไปเลย ทุกคน อุ้ย สุดยอดสุดยอด นี่นะสุดยอดเลยทุกคน อ่านี่เนาะเอาปะไปนี่เนาะ เอาอันนี้เออเอาปะไปนี่เพราะว่าเด็ก ห้าปีสองสามสี่ห้าหกหกปีนะทุกคนยัง ยังบ่ทันหมดเถอะเนาะ หกปียังบ่ทันหมด ขึ้นมาอีกมาหนึ่งเอาอีกปีกอันนี้นะโอ้เดี๋ยวปีจะให้เห็นได้ใส่เมื่อกี้ เบิ่งบรรยากาศของคนกำลังปีเนาะไก่สิสุกแล้วเนี่ยกำลัง สีมันกำลังแบบเหลืองๆเนาะ เออ นี่นึงเบิ่งนี่เขามากินข้าวนะทุกคนมากินข้าวนำกันนะกินข้าวปลามาเนี่ยปิ้งเป็ดเนาะปิ้งเป็ดแซ่บๆทุกคน ทุกคนเนาะปีนิดนึงก่อนมันก็ได้ ปุ๊บเออนี่ยังบ่ได้เนาะ บ่ทันได้นะ นี่เกาะกันนิดนึง นี่เอามาให้เลยก็ได้ นี่ก็ทานมานี้นิดนึง งั้นเอาอันนี้ก่อน นะ นี่ตับมันทุกคนเนาะอันนี้คือตับ เออ อย่าหอนหอนนิดนึง นี่แหละทุกคนเอ้ย ตาหน้าแซ่บเนาะ เบิ่ง ตาหน้าแซ่บหลาย เป็นเจียวตับ
เออ
เป็นเจียวตับนะทุกคนเนาะ ความเหมาะสมกันเฮ็ดเจียวตับโอ้คักหลายแซ่บหลาย โอเคทุกคนนี่คือสุกแล้วนะทุกคนเนาะเอาปีกเขาก็สุกมาแล้วเนาะนี่สุกกับบ่ลุงนี่
สุกแล้ว
สุกเรียบร้อยว้าว สะออดเนาะ
อ๋อคักออก โอ้
หักหักส่งหีบมันเออหีบมันหีบตับสุกหรือเปล่าลุง
นี่นะเนาะ
อืม ตับสุกกว่าที่เอออีกครั้งหนึ่งแท้ก็มีเลย นี่คือว่าปีครับยังเหลืออีกสามสี่หีบเนาะสามหีบเรียบร้อยทุกคนที่ว่าเป็นแต่น่าแซ่บเนาะคือว่าเอาค้างกันสินะมันสุกแต่เกียร์เนาะ เอาค้างมันสุกๆปกติมันสุกทีทุกคน
เพิ่มใหม่เผ็ดนะ
โอเคใส่มะเขือเท่าไหร่สั่น
เนาะ
ใส่นะเบิ่ง นี่เนาะนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยออก ยูทูบ จักเทื่อเพิ่นว่าเห็นตัวเองอยู่ ยูทูบ ที่ตื่นเนาะ โอ้จังได๋เนาะว่าแม่นไผเนี่ย
อืม
ก็ให้น้ำลิ้นให้ว่าน้ำลิ้นแหน่ว่า
มันรู้ได้รู้นั่นนะอ๋อ
อืม นี่เรากำลังใส่เองเนาะใส่เองนะเราจะฟักฟักแน่ๆนี่แหละฟักขนาดนี้ไม้กำลังมาเนาะเอาไม้มาบัดนี้
เอาอันนี้
แม่นบ่
อ่า
เออพูนๆเอาไม้ไปเนาะเอาไปแจ้งเขาเลย
เคียงเอ้ยเคียงทันสมัยเอ้ย
เกี่ยวทันสมัยตุกน้ำออกเลย
ไม่วะ
เขียง
ต้องกู
นี่เนาะส่วนนี้เนาะนี่ลงเป็นจีบังเพชรที่ตำเจียวขึ้นมานี่อันนี้ก็สุกตับเออตับนี่เดี๋ยวตำเจียวเอาไปตำเจียวเนาะมามามา กำลังซีสุกมามาอันนี้คืออันนั้นเนาะผู้ผู้ขับรถเนาะขับรถฟอร์ดเฮาผู้ขับรถฟอร์ดย่างๆมาแต่สุกกำลังสุกมามากันทุกคนนี่นี่นี่
เนื้อ
อุ้ยโถ่เหรอ
เบิ่งไอ้ไฟลามป่าเลย
โอ้ย
มาเนาะสุกๆกันเด้อสุกๆกันที่บ่เบิ่งให้บ่เออโถ่ปิ้งเป็ดเนาะประมาณ สามสี่ โลทุกคนกินกันมันใหญ่นิดนึงเนาะเป็ดนี่ก็ได้อ่าลูกกำลังตำเจียวเพิ่นว่ากำลังตำเจียวเนาะเสียบเด้อ นี่คืออันอันมันมันตับเนาะอันน้อยๆนะครับตีนเอาเลยเอาฟักเลยได้กูฟักฟักเอาเลย
จัดการรถ
ลองฟักเนาะทุกคน
มา
ฟักแล้วเราจะเอาไป
เอาเอาเอามีดมา
เอาไปกินเนาะทุกคน
มีตัวได้ มีดมาอยู่ไส มี ตัวมีดนะอยู่ไสมีดได้ฟัน
สองห้ามีจ้ะนะทุกคน
ฟันคักนะ
เอาว่ามันอันเฮิงบ่อยู่เฮิงบ่มีเนาะมันอยู่เฮิงกำลัง
เข้าไผ่มีดนะ
กำลังสิฟักเนาะเป็ดทุกคนฟักแล้วก็เตรียมเอาไปเสิร์ฟทุกคนนะคนก็มีโอ้มานะห้าหกคนทุกคนมากินนำกันมาก็มาดุดมาเบียร์ไม่ง่ายเลยเนาะคักเนาะโอ้พอดีปีงสมีปีงล้ามันสีแฮมลายกับบุคักมันสิคมเลยนะพ่อลุงเนาะ
ดีสำ
พอดีเนาะเนาะนี่ปีงเลยนี่เสพเฮาอยู่ใส่เสพเฮา
แข็งไรมันคม
มันจะคมฟักมันควรมันจะแล้วนะอันนี้ตำเจียวเขาลุงตำเจียวอืม
ตำแห้งไรยันอันนี้ว่า
หอนคักหอนแน่เนาะ เพิ่นหอนบุบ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 มีตับนี่
เอ้ ว่านนี่คือกัน
แซ่บกันเลยทุกคนลงไปได้
โอ้ อ่อนขนาด
เด้อซีนเฮาเสียบน้องกันมื้อนี้ฟักกันเนาะฟักแบบฟักมาเบิ่งมื้อนี้คักบ่คักบ่บ่กินนำกันเลยทุกคนนี่ต่อใหญ่ๆนำกันใหญ่บ่เริ่มบ่เทิมเนาะแซ่บบ่แซ่บหลาย
บ่แต้มแต้มลงค้างลงเครื่องมันน้อย
คักเนาะ เพื่อเพื่อ
เอาเลยต้นเลือดใส่
ขอทุกคน อืม ครับครับครับ
อ่าพ่อครัวนี่สุดยอดเลย
เอาเลย ปั้นเมื่อนั่นแหละเอาทั้งหมดเลยซะ อันค่าช่วงค่าน่ะก็นำหลัง มันใส่ของลงแล้วปัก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 แล้วแล้วก็ ใส่หวยโอ้ ระวังระวัง โอ้นี่คือว่าตกเราจะลงขนาด
วันอาบีที่นี่ ดีครับ
ปิ้งปิ้งเห่าทุกคนปิ้งปิ้งเห่า โอ้ได้ได้ตัวกลางล่างเนาะเนาะ วางคน เป็นสิ่งสิ่งโอ้นี่เนี่ย อือหีกินเลือดมันขาโค้งครับทุกคนเลือดขาโค้งครับเด้อ
สุดยอดเลย
แซ่บ เข้มบ่หรือว่าแซ่บแซ่บบ่
บุเข้มเข้มดี
อืม ถึงเข้มบ่ได้แล้ว โอ้
น่าจะหน่อยนี้
ตกกับบ่หิมเนาะ
ของแท้
แต่แล้วนั่น
โอ้ได้บ่แท้
ฟานฟานฟานมันก็จะแล้วอู้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ตาม
อ่ะวันนี้ทุกคนเขาจะ ลาทุกคนมาก่อนแล้วทุกคนมันเขาจะใส่ ใส่ถั่วใส่หยังแล้วก็เอาไปกินนะคนเพราะว่ามันหลายคนนะครับสิหายไปหลายทุกคนมันจะมักก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ของเราเด้อทุกคนขอขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องของเราเด้อขอบใจหลายๆ ไปเลย
โอ้มี ครบกินหมดเลย ไข่มีห้องเกียบ
มาคักหลาย